สวัสดีค่ะท่านสมาชิกทุกท่านนะคะ บนช่อง YouTube แล้วก็ Subscriber ของแฟนเพจหวานชูก้า Love Chinese Novel and Series นะคะ ก็กลับมาพบกับหวานเช่นเคยค่ะ episode นี้นะคะ หวานก็จะมาเล่าเรื่องตำนานสองบุปผางามต่อนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ก็จะเล่าในแบบที่ซาวน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าบทพูด <laughs> บทละครของเรื่องนี้ชวนง่วงมากๆเลยค่ะ แต่ว่าพล็อตเรื่องนะคะพล็อตของละครเออน่าสนใจดีค่ะ ตอนที่เก้าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็คือซ่งหมิงเล่ยแล้วก็อี้เฟยเหยียนเนี่ยก็ได้ไปคุกเข่าขอร้องเยี่ยนเฟยเยี่ยนให้ส่งหมอไปช่วยดูอาการของเย่าปี้อิง แต่นางก็ปฏิเสธว่าไม่สามารถให้ความช่วยเหลือกับเรื่องนี้ได้ ทางด้านเหยียนเฟยป๋ายก็ได้ส่งท่านหมอเทวดาหลินมาช่วยรักษาอาการของเย่าปี้อิง เมื่อหมอเทวดาตรวจร่างกายของนางจึงพบว่าในร่างของนางนั้นมีพิษที่สะสมมาตั้งแต่วัยเยาว์หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ของเย่าปี้อิง ทางกลุ่มเสี่ยวอู่อี้ก็ได้ให้คำมั่นสัญญากันว่าจะไม่ทอดทิ้งกัน เมื่อเยี่ยนชิงเจียงกลับมาถึงจวนก็ได้เรียกรวมบ่าวไพร่ของเรือนซักล้านทั้งหมดเพื่อมาลงโทษ ในเหตุการณ์ที่เย่าปี้อิงขโมยหยกพระราชทานของเหยียนเฟยเยี่ยนโดยให้เหตุผลว่าของพระราชทานถ้าทำหายไปต้องถูกประหารทั้งตระกูล การลงโทษบ่าวแค่นี้ถือเป็นเรื่องเล็กน้อยฮวามูจินนางเอกของพวกเราจึงกล่าวปกป้องทุกคนว่าแท้จริงแล้วเรื่องนี้ยังหาตัวคนผิดไม่ได้ เยี่ยนฉิงเจียงจึงถามหาข้อเสนอจากนางว่าถ้าไม่ลงโทษนางจะเอาอะไรมาแลกเปลี่ยนกับความผิดครั้งนี้ของพี่น้องร่วมสาบานของนางนางจึงกล่าวว่าพี่น้องร่วมสาบานเสี่ยวอูอี้อีกสามคนที่เหลือได้ลงแข่งขันการประลองยุทธเพื่อที่จะเข้าสู่การแข่งขันคัดเลือกทหารครั้งใหม่นางจึงกล่าวว่าหากให้โอกาสพวกนางนางจะทำให้ทุกคนชนะและได้รับคัดเลือกต่อไป เยี่ยนชิงเจียงจึงยอมให้โอกาสพวกนางว่าจะไม่ลงโทษในตอนนี้แต่จะให้โอกาสถ้าหากพวกนางทำได้จริงอย่างที่กล่าวก็จะละเว้นโทษทั้งหมดให้เมื่อกลับถึงเรือนซักล้างฮวามูจินจึงได้วิเคราะห์จุดอ่อนจุดแข็งของพี่น้องนางในแต่ละคนและได้แยกแยะบอกให้แต่ละคนเนี่ยฟังแล้วก็ต้องเพิ่มการฝึกซ้อมด้านใดบ้างเพื่อเตรียมพร้อมที่จะลงแข่งขันเพื่อที่จะรับชัยชนะต่อไป เมื่อแยกย้ายกันไปแล้วถึงที่พักของแต่ละคนแต่ละคนก็เข้าร่วมการฝึกแล้วก็เพิ่มเติมจุดแข็งจุดอ่อนอย่างที่นางได้กล่าวเอาไว้ ส่วนทางด้านแคว้นหนาน ตอนนี้ท่านอ๋องต้วนกังได้ขอเข้าเฝ้าจักรพรรดิต้วนกวงอี้ โดยได้นำทรัพย์สมบัติในคลังแล้วก็ตาประจำตัวและที่ดินบรรณาการเมืองเฉิงโจวมามอบคืนให้กับจักรพรรดิต้วนกวงอี้ เพื่อขอแลกกับบุตรชายซื่อจื่อต้วนเย่หลง โดยให้เหตุผลว่าตนเองนั้นมีปัญหาด้านสุขภาพ ป่วยเป็นโรคเบาหวานจะมีชีวิตอยู่อีกไม่กี่วันก็ไม่รู้ ทรัพย์สินสิ่งของหรือแม้แต่เมื่อเมืองบรรณาการที่อดีตฮ่องเต้มอบให้เนี่ยล้วนไม่มีค่าอะไรต่อข้า ขอเพียงแต่เขาได้อยู่กับบุตรชาย ในช่วงบั้นปลายของชีวิตจึงอยากให้บุตรชายออกนอกวัง เพื่อกลับไปอยู่ด้วยกันที่จวนอ๋อง เมื่อจักรพรรดิต้วนกวงอีได้ยินเช่นนั้น ก็แซงทำเป็นเห็นใจ และกล่าวว่าจะส่งบุตรชายกลับคืนไปให้ และยังได้ส่งสาวงามนามว่าหลี่ซุย ให้ไปดูแลท่านอ๋องต้วนกังด้วย ซึ่งแท้จริงแล้วเป็นคนของจักรพรรดิเพื่อไปสืบเรื่องราวของสองพ่อลูก เมื่อต้วนเย่หลงเห็นสาวงามก็ได้กล่าวขอสาวงามกับองค์จักรพรรดิ องค์จักรพรรดิจึงได้ตอบตกลงหลังจากพูดคุยกับต้วนเย่หลงจึงทราบว่าจักรพรรดิต้วนกวงอี้จะเดินทางมายังแคว้นตงตูเพื่อเจริญสัมพันธ์และติดต่อด้านการค้าขาย เขาจึงขอติดตามไปด้วย จากนั้นกลับไปที่ตงตู คืนวันก่อนการประลองเพื่อคัดเลือกผู้ชนะทางกลุ่มเสี่ยวอูอี้ได้นัดพบกับซงหมิงเล่ยจึงเล่าประวัติความเป็นมาของพี่น้องตระกูลเยี่ยนเมื่อฮวามูจินได้ฟังเรื่องราวของเยี่ยนเฟยไป ก็นึกถึงเรื่องในอดีตของตนเองที่ครั้งหนึ่งเนี่ยเคยช่วยเด็กชายคนหนึ่ง ในระหว่างที่พูดคุยกันฮวามูจินก็ได้กล่าวกับพี่น้องทุกคนว่า ไม่ว่าสถานการณ์พรุ่งนี้จะเป็นเช่นใด กฎกติกาในการประลองจะเปลี่ยนไปอย่างไร ขอให้พวกเขาทั้งสามคนที่เข้าร่วมการแข่งขัน ร่วมแรงร่วมใจ ก็จะสามารถเป็นผู้ชนะในแต่ละทีมได้ และแล้วเช้าวันรุ่งขึ้นในวันแข่งขัน เหยียนชิงเจียงได้เปลี่ยนกฎกติกาแข่งขันใหม่ จากเดิมให้จับฉลากจับคู่กันเอง โดยผู้ชนะของแต่ละกลุ่มก็จะสามารถเข้ารอบลึกๆ และไปแข่งกัน แล้วจะคัดเลือกจนเหลือผู้ชนะแค่หนึ่งเดียว โดยเปลี่ยนเป็นงดการจับฉลาก แต่ให้ผู้เข้าแข่งขันทั้ง สิบสาม คนต่อสู้กันเองเลย คัดเลือกกันจนเหลือผู้ชนะเพียงแค่หนึ่งคนโดยการร่วมแรงกันของกลุ่มพี่น้องเซียวอูอี้ทั้งสามคนทำให้สุดท้ายแล้ว ผู้ที่เหลือบนเวทีการประลองก็คือพี่ใหญ่อี้เฟยเยี่ยน และน้องเล็กฮวาจินซิว เมื่อสองพี่น้องร่วมสาบานต้องต่อสู้กัน สุดท้ายแล้วน้องเล็กฮวาจินซิวก็เกิดเพลี่ยงพล้ำเยี่ยนเฟยเยี่ยนจึงกล่าวว่าเนื่องจากอี้เฟยเยี่ยนเนี่ยเป็นชาย แต่ฮวาจินซิวเป็นหญิง ผลการประลองแบบนี้ออกมาออกจะไม่ยุติธรรมสำหรับฝ่ายตนเอง สุดท้ายเยี่ยนชิงเจียงก็จึงประกาศผลว่าการประลองครั้งนี้ผลถือว่าเสมอกันให้ทั้งอี้เฟยเยี่ยนและฮวาจินชิวเป็นผู้ชนะร่วมกันและนี่ก็คือใจความทั้งหมดนะคะของตอนที่เก้าค่ะของเรื่องตำนานสองบุปผางามนะคะก็เรื่องราวก็กำลังเข้มข้นเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันในตอนที่สิบนะคะขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่แข็งแรงค่ะเดี๋ยวพบกับหวานใน episode ถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ